สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ออกมาล่าปลาช่อนนะครับ แถบ ห้วยนะครับ หลังห้วยนะครับเขตทุ่งนานะครับ สไตล์ บรรยากาศเย็นๆนะครับ นี่นะครับ ใช้แบบชิวๆนะครับ รอกตัวนี้นะครับ เบสตัวนี้คือแบบ เอามาหยอดเล่นดูนะครับ เผื่อจะฟุกติด กลับบ้านสักตัวหนึ่งนะครับ พอได้ทอดนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าปลา มันเงียบๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะครับรู้สึก งั้นก็ ถือว่ามาชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศเอานะครับ ใช้ตัวเขียวนะครับ ใส่ยากบเขียวผมเองนะครับ โทษทีนะครับถือกล้องนะครับไม่มีที่วางกล้องนะครับ นะครับ ไปดูกันนะครับ โอ้โหลื่นนะครับ นี่ครับ ก็มีบางคนเขามาใส่เบ็ดนะครับ เอาเละหน่อยนะครับ ธรรมชาตินะครับ แบบธรรมชาตินะครับ นี่ของผมนะครับ ชิวๆนะครับ อันสั้นนะครับ ที่หยอดอันสั้นนะครับ แต่ก็หมาดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวจิ๋วนะครับเบ็ดรอกจิ๋วนะครับ เบ็ดตัวจิ๋วนะครับ ชิวๆนะครับ แต่บางทีก็ไม่เกี่ยวกับว่าตามยี่ห้อนะครับ มันเกี่ยวว่ามันมีปลาไหมครับ มีปลาที่จะพอได้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะผมต้องทดสอบลองดูนะครับ อันนี้เป็นสระเขานะครับ ผมก็ไม่อยากไปยุ่งเท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่เอาตามทุ่งนาได้นะครับ ไปหยอดสระเขาในงานเข้าผมอีกนะครับ นี่นะปลาน่าจะลงดีนะ นี่นะบรรยากาศ ธรรมชาตินะครับ ยามเย็นนะครับ ท่านใดฝากติดตามฝากแชร์ด้วยนะครับ ผมก็ช่องใหม่นะครับ ผมว่างก็ผมก็มาลงคอนเทนต์นะครับ ก็เกี่ยวกับ ตกปลาบ้างนะครับทำกับข้าวบ้างนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ ขอสัก1,000 follow นะครับ พอได้กำลังใจ นี่ครับ นี่ผมเรียกมันไอ้ดำนะครับ ตัวคุมหลังนะครับ ไปไหนก็ต้องมีนะตัวดำหมด เราก็ไม่แน่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่มันก็พอดูแลเราได้นะครับ นี่นะครับ ข้าวสวยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ผมก็ยัง ไม่แน่ใจว่าจะลงไหนก่อนนะครับปลาช่อนมันบางทีก็ มันก็อยู่ทั่วทิศทั่วแดนนะครับ ทั่วไปนะครับเราก็ต้องระวังสัตว์เลื้อยคลานด้วยนะครับ ยิ่งหน้าฝนด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ นี่นะครับเหยื่อประจำผมนะครับ ผมก็เสียเหยื่อไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่าติดต้นไม้บ้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้อัดหน่อยนะครับ อัดให้มันแน่นๆหน่อย ตอนเจอตัวใหญ่ดึงมันจะได้ไม่หลุดนะครับ บางทีแรงมันเยอะจริงนะครับ ตัว2โล3โลนะครับ เคยได้นะเคยได้นะครับ นี่นะครับ มาดูกันนะครับ โอ้โหผมคิดว่าชะโดนะครับที่ไหนได้นะครับ ไปครับกลับนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องผมนะครับ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ ตามบรรยากาศชิวๆนะครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสหน้าจะถ่ายทำมากกว่านี้หน่อยนะครับ คลิปล่าสุดอาจจะค้างหน่อยนะครับ ที่ลงไปนะครับ ก็ขอโทษทีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ พอดีผมถ่ายจากโทรศัพท์นะครับ มันก็ ค้างบ้างอะไรบ้างนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ตามงบประมาณนะครับ นี่นะครับ สไตล์ ชิวๆครับ โอเคนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมล่าต่อนะครับ สวัสดีครับ